ปุ้ย
ไหนล่ะ
ป้าดอีพ่ออีแม่
ป๊าด
อุ้ย
อุ้ย
ป้าด
ป๊าด
อุ
โอ้้
ย
ย
เรียงเป็นลำดับชั้นเลยครับผม
เมียนครับผมเนี่ย อุ้ยมีแต่ดอกงามๆด้วยครับนี่
โอ้
อุ้ย
ย
วันนี้พักขาจากมือก่อนครับพี่น้องมีแบบไหล พุ่น
ปาด
ป๊าด นี่เหรอครับ พุ่นพุ่นพุ่นไปหอดพุ่น
ปาดพี่น้องอุ้ยบ่แม่นซ้ำหนึ่งครับผม
เนี่ย
คุณน่ะ
อุ้ยสามสี่ครับผม นี่สองดอกครับผม
ห้าดอกครับผม
ห้าหกดอกครับผม นี่ตัวนี้ออกใหม่เนาะ มีเนื้อจุ่มงามๆเด้อครับพี่น้อง ป๊าด
ปาดพี่น้อง
มึงเนี่ยครับอุ้ยมึงเนี่ยจีจีกันอยู่ครับพี่น้อง
อู
พี่กับแม้น พี่
สวัสดีครับผม มาพอกับสองบ่าวอยู่ในป่าครับผม มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้อง ลุยหาเห็ดก่อแดงคือเก่าครับผมแต่ว่าเปลี่ยนหมายใหม่ครับผม นะมาต้นครับ
สวัสดีครับผมมาพอกันอยู่ข้างทางครับผมวันนี้ เลาะข้างทางครับผมหาเห็ดก่อแดงคือเก่าครับผม
แม่นครับพิกัดเก่าไม้เดิมครับผม
แมนครับผมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปบ่รอช้าครับผม
มาพอแล้วครับพี่น้อง
จังใดสองบ่าวกะฝากส่องสำรองไว้ให้พี่น้องรับชมนำเด้อครับผม
แมนครับผม
เนื้อหาคล้ายๆกันครับผม
แมนครับ
โอ้
อุ้ย
ย
วันนี้พักขาจากมือก่อนครับพี่น้อง
ผมแรกแหกมันจูมง่ายเลยครับผม
แมน อุ้ยนึกว่ามีสองดอกบ่แมน มีแบบหลาย พุ่น
ปาด
ป๊าด นี่เหรอครับ
บ่แม่นซ้ำหนึ่งตัวนี้ซ้ำสอง
แม่นครับซ้ำสอง นี่ไว้ซะ
มีบ่
นี่โฮมตั้งแต่ครับ ขึ้นมาใหม่ก็มีครับผม มาพี่ไป
ถ้าจูมบ้างผมนี่
อุ้ยโฮมนี่เกือบสิบจูเหมือนครับนี่ พี่บัตรมาพี่ครับ นี่มันเป็นซ้อนๆกันเลย ไหนล่ะ
ได้ล่ะ
นี่ใจล่ะ
เห็นนี่วะข้างล่างข้างล่าง
โมเมนนี่ดิไปซ้อนๆนี่เอาตัวนี้ก่อน โอ้ยแต่ว่านี่ใจละใจละ ขอนใหม่หน่อยๆนึงเข้านี่บังได้เฉย
โอ
โอ้ยพี่
้ยปาดโอ
ปาดโอ้้ย
ย เรียงเป็นลำดับชั้นเลยครับผม
เมียนครับผมเนี่ย อุ้ยมีแต่ดอกงามๆด้วยครับนี่
โอ้ย
ทองขาวๆทั้งนั้นเลยครับนี่ จากหน่อยไปหาไงเนาะ
แม่นครับ ยังมีอีกครับผม
นี่ครับ สองสามจุ่มนี่มองนี่ก็เลย
นี่ ป๊าด
อื ม จุ่มจุ่มครับผม
ไปกันเลย
ใกล้ๆครับ
ยังมีอีกครับผม เออ
ใบใหม่หนาแนมหนาจักหน่อยครับผมดอกจูมเพิ่น
ป๊าดพี่น้องเบิ่งขา
ฮัดนี่ อืม เบิ่งขาเพิ่นนะครับ โอ้
โอ้ย
ย
ขาแม่
แม่งจอครับผมเป็นหยังครับผม ย่างเข้าไปเรื่อยกับพ่อเรื่อยๆอยู่ครับ
ตะไคร่ขาวครับสองดอกงามเลย
ก็นั่งบานใหม่ๆเนาะ
แม่นครับ ห้าดอกครับผม
ห้าหกดอกครับผม นี่ตัวนี้ออกใหม่เนาะ
อืม
อืมมีแต่จุ่มงามๆเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาจริงครับ
ดอกนี้ผมบ่เห็นเลยนี่ แสดงว่าท่านนี่ออกรุ่นทางพุ่นเนาะ
แม่นครับ
ก็น่าสิออกใหม่ครับผม
นี่เจ้าบ่เห็นบ่
เอา บ่เห็นอีหลีเด้อนี่
โอ้ย
อุ้ยนี่นะ
พี่บ่าวอีกสองดอก
ใส่เอา
<laughs>
โอ้ เราว่าหันใจกับบ่เห็นเลยมั้
แม่น
พุ่นดอกหนึ่ง ก็ถ้าออกมาอีหลีรอบนี้ทั้ง มันต้องย่างศีรษะแล้วป่ะ พี่ได้ดอกหนึ่ง อืม
เป็นไร
พุ่นกระแมนพุ่นกระแมนพุ่นสองดอก
เห็นไปเรื่อยครับผม
เมียนครับอุ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้อครับทางนี้ ยังบ่ทันมีดอกใหญ่ๆเนาะ
เงินครับ
นี่ก็แม่นอีก
เอ้ยพ่อนอกตัวนี้
ได้กำลังจะขึ้นมา ดอกนี้ พุ่นอีกดอกนึง
โอ้โห
โอ้ย มีแต่จุ่มเลยครับทางนี้ นะเอาตัวนี้ก่อน
ครับ อ๋อยังงามเลยครับผม
ทีละ อุ้ยสามอยู่นี่ มาครับพี่มาเอาทางพี่ไป อืมย่างไปเรื่อยให้เห็นไปเรื่อยเนาะ
นี่ครับ โอ้
โอ้ยเห็ดอีหยังแนวนี่
ย เห็ดก่อ
เออแม่นอยู่ดอก <laughs> ถึงตัวนี้บ่ได้บ่ ยังบ่ทันไปใส่เด้อครับนี่
ดีป่ะ
ทางนี้กำลังออกใหม่ครับ แต่ละดอยนี่ออกบ่พร้อมกันเด้อครับพี่น้อง พี่บ้าว
ขึ้นก็ซูมซูมเมื่อวานนี่แข่งฝนเก็บเห็ดเนาะ
มันจะเป็นไงล่ะตกอยู่คู่มือ ครับพี่ครับ พี่สองดอกพูดเห็นมั้ยอุ้ยมีแต่จุ่มๆเลยครับ แต่ละดอยนี่ออกบ่พร้อมกันดีครับพี่น้อง
อืม ยังเหลืออีกครับผม
นี่ครับ พี่เด็ดพี่เด็ดอีกดอกนึง นั่นอีกดอกนึงพูดอีกดอกนึง โอ้ยยังหันบานนี้
แต่ว่าทางนี่น่าแตกง่ายเนาะ
เมียนเพราะว่าทางนี้ป่าเพิ่นโล่งจักหน่อย แดดเพิ่นเข้าถึงครับ เห็นไหม อ่าเพิ่นแตก อืมแต่ดอกเพิ่นยังงามอยู่เด้ครับเนี่ยท้องเพิ่น นี่มันจะดอกงามๆครับ
ได้อยู่เอาดินออกนะ บ่อยู่ขาบ่
ปวกเขาอู้
ได้บ่
ในแต่ดอกอีหลีนั่น โอ้ย โอ้ดอกนี่บ่ได้ครับ
บ่ได้
นี่ตรงนี้ได้อยู่ นี่ตัวนี้ก็ได้ครับ มีดอกได้ดอกบอเด้อครับพี่น้อง จูมเพิ่น
สองจุ่มได้ป่ะ
ได้ล่ะไอ้นี่ ปาด
พี่น้อง
มึงเนี่ยครับอุ้ยมึงเนี่ยจีจีกันอยู่ครับพี่น้อง
โอ
พี่กระเมน
้
พี่ อุ้ย มาบรอสาครับผม อืมเตี้ย แดงจึงครึงเลยครับ
ปาดงามคักงามแน่เนาะ
เมียน โดยนี่ออกใหม่เด้อครับพี่น้องนี่ คลิปใหม่เด้อครับนี่ว่าแม่นคลิปเก่าครับผม โอ้ยดอกนี่ได้
ได้อยู่เด้นี่
เนี่ย ท้องขาวอะไรอย่างครับผม
ครับอีกดอกนึง
งามๆเลยครับ พี่บ้าพี่บ้า อ้อมพูดเลย นี่แต่ละจูมครับเป็นตะหักนี่ นี่สองดอกครับผม
ยังมีอีกครับผม
ใจ
โอ้ยบ่าวต้นว่าตั้งส้โลเซเลอยู่ครับผม
โอ ยพุ่น ต้องสโลว์เสดอีหลีได้นี่ ว่าไง
ปาด
ปาด โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นไปหอดพุ่น
ปาดพี่น้องโอ้ยบ่แม่นซ้ำหนึ่งครับผม
โอ้ ย โอ้ยเมียนครับผมมาเบิ่งพี่
ซ้ำสามครับโอ้ย
พี่ พี่ โอ้ยมันพี่เหรอพี่ ปาด
เต็มตาเทศบาลเฮา
จังๆเลยครับมื้อนี้ครับ ตัดสินใจดีเนาะมื้อนี้ที่เขามาดอยนี้ครับผม
นี่ครับ
นึกว่าจะเขาดอยผิดชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วครับ
อืม
ตัวนี้บ่ได้ครับผม ไว้เป็นเสือต่อไปเนาะ
ครับ
ใบใหม่เพิ่นติดแล้วครับนี่
ไหนก็
โอ้ยบ่เหลือแล้วนี่ พุ่น
ไว้กินบ้านครับผมตัวใดบ่ได้เนาะ
เมียน เห็ดสิเบิดแล้วครับปีนี้ หาไปไว้ถ้ากินเฮือนกันเนาะ พี่พี่ โอ้ยพี่
โอ
โอ้้ย
ย
ตรงนี้
คุณอ่ะ
โอ้ยสามสี่ครับผม
โอ้ย
นี่ครับหมวยซี่จุ่มครับผม อืมจีละ แกงกำลังแสบด้วยครับซ้ำนี่
ครับ
ได้บ่น้อนี่อืม
บ่ได้
บ่ได้ครับผมมันคูแล้วครับ ท้องยังขาวๆด้วยครับนี่ ดอกคุณบ่ได้ก็มีเนาะพี่นี่ก็บ่ได้ครับผม
นี่
โอ้ยมันดอกใหญ่แต่นี่ได้อยู่ครับนี่ ดอกนี้ เดี๋ยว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  โมเมน พูดอยู่ทางใต้คนนี้มี
อีกมุมหนึ่งครับ
นี่ผมนี่มีสองดอกครับผม ตัวน้ำมันขาดนี่ก็แมนเบิร์ดเด่นผมมีแต่คุกกอทั้งนั้นเลยครับ
ดูหมกเอ็ดเลยครับผม
อุ้ยคนที่ละครับ โอ้เป็นว่ากำปั้นเล็กหน่อยเลยครับนี่ นี่ มีสามจุ่มครับพี่น้องมั้งไง ป๊าดทำงานเลยครับ
โอ้ นี่ครับอีกสามจุ่มงามๆเลย
อ๋ออยู่ข้างทางยางเลยครับพี่น้องนี่ จุ่มสมิธแกงแสบครับผม ไหนมาน้องครับนี่ ได้อยู่ ตัวนี้บ่ได้
ได้ไหมบ่ได้
ตัวนี้ก็บ่ได้ครับผม ตัวนี้เกือบมาบ่ได้ปวกครับ โอ
โอ้ยเบิดคำจีเว้าครับพี่น้อง
้ย เมียนครับผมโอ้ยมึงเนี่ย
โฮมนี่เป็นสามสิบสี่สิบดอกครับ
เมียนครับ
โอ้
โอ้
ย
ย มีตาใส่มาน้องนี่ พี่พี่กับแม่นพี่กับแม่น นี่
อืม
พี่ครับ
นี่อีกครับผม
แม่นเบิดเลยครับพี่จุ่มจุ่มนั่นเลยครับพี่พูดพูด อืมดีจีหน่อยๆครับ อืมพี่พี่
นี่ล่ะ อ๋อมาหลายคักหลายแน่ถูกป่ะพี่น้อง
แม่นครับผม อืมนี่
โอ้ย
อืมห่มเดียวนี่นี่
ปุ้ย
เห็นล่ะ
ป้าดอีพ่ออีแม่
ป๊าด
อุ้ย
อุ้ย
ป้าด
ป๊าด พ่อแม่เห็นครับพี่น้องมั้งเนี่ย
เป็นกอๆอยู่ครับโอ้
เมียนครับผม
ย
สะออนเห็ดมันนี่แห้งครับผม พี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยคุณ โอ้ยคุณ
พี่ อุ้ยสองสามหมุนตัวนี้
อ๋อ
นี่แต่จุ่มเด้อครับนี่ เอาน้ำจุ่มนี่
นี่แหละครับผมผลงานทั้งสองบ่าวครับ ปาดอลังการความหมานครับผม
อลังการความหมานครับผม
สองบ่าวก็สิไปป่าใหม่ได้บ้านครับพี่น้อง
เมนครับผม
โอ้ย
สิย่างไปต่อหรือว่าจะออกไปดอยไม้เนาะ
จัง ครับผมจังมาลุ้นกันต่อครับผม
เมนครับผม
นี่ดอยนี้เอา เฉพาะคลิปนี้ก่อนครับผม
เมนครับหมานคือเก่าครับดอยนี่ครับผม
ปาดอลังการความหมานคือเก่าครับผม
เมนดอกจูมหลายหลายเด้อครับพี่น้องดอยนี่
ครับ ไปสองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมหรือว่า
เมน
เฮาสิขึ้นดอยใหม่เนาะบ่ได้กลับบ้านครับ
เมนอาจจะไปดอยอีกดอยหนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่ครับผม
แม่นครับผม นี่
หมานหมานครับผมมื้อนี้
ปาด
แดงเต็มตาเลยครับผม
ไปจังพอกัน ดอยนาครับผม
แมนครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับผมหมอต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับไป
ห่างแต่หน่อยห่างแต่นานเด้อครับผม
ครับผม